สวัสดีครับ พบกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธราครับผม วันนี้ผมจะพามาดูว่า เหตุผลที่มะพร้าวเนี่ย ต้นนี้โตเท่ากันปลูกพร้อมกัน แต่ว่าทำไมมันออกลูกไม่พร้อมกัน ซึ่งปัจจัยตรงนี้เนี่ยมันต่างกันนิดเดียวเอง ซึ่งมันเป็นประสบการณ์ตรงจากผมเองนี่แหละผมก็เลยพาเพื่อนๆมาดูและแชร์ให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้นะ ถ้าจะทำก็ ลองศึกษาตรงนี้ครับเป็นแนวทางอ่ะเดี๋ยวพาไปดูครับผม ก็เป็นมะพร้าวที่อยู่ตรงนี้ฮะ หน้าสวนเลย หน้าบ้าน ผมให้ดูสองต้นนี้ที่ผมปลูกเนี่ย คือมะพร้าวเนี่ยพันธุ์เดียวกัน แล้วก็วิธีปลูกเหมือนกัน ให้น้ำให้ปุ๋ยเท่ากันเลย แล้วก็ที่สำคัญสภาพแวดล้อมเหมือนกันทั้งสองต้น มาดูครับต้นนี้ ยังไม่แทงจันให้ผมเลย ยังเงียบไม่ต้องอาย ไม่รู้ทำไมไม่ยอมออกสักทีนะครับผม แต่ต้นนี้เนี่ยมาดูครับ ต้นนี้โอ้โหแม่สาวน้อย ออกแล้วครับเนี่ย ออกหลายทลายแล้วครับตรงนี้ นี่ครับ เริ่มออกดอกออกผลก็มี ต่อมาเรื่อยๆเยอะๆนะครับนะก็จะเห็นเนี่ยออกมา ต่อเนื่อง ซึ่งเนี่ย พันธุ์เดียวกันวิธีปลูกเหมือนกันดูแลเหมือนกันปัจจัยแวดล้อมต่างๆ เหมือนกันเลย สิ่งที่แตกต่างกันที่ทำให้เขาไม่ออกลูกนะครับ ผมมองว่ามันเป็นตรงนี้ เพราะเมื่อก่อนเนี่ย ต้นนี้เนี่ย ผมจะชอบตัด ทางมะพร้าวตัดใบเขาออกเลยเดี๋ยวผมจะยืนถ่ายมุมกว้างๆให้เพื่อนๆได้เห็นว่ามันเป็นยังไง เนี่ย ผมจะตัดตรงนี้ออกเลย ตัด ใกล้ต้นเลยใกล้โคนเลย ตัดแบบนี้ฮะ เนี่ยตัดให้มันสั้นอย่างนี้ เพื่อที่ให้มันเหลือใบน้อยๆ มันจะได้ข้างล่างโล่ง เพราะตอนต้นเตี้ยๆเนี่ยใบมันเกะกะนะครับ ผมก็ตัด แต่ต้นนั้นนะไม่ได้ตัด เนี่ยผมให้มาดูว่า มันตัดแบบไหน โอ้นี่ยังเหลืออยู่ เศษมันเหลืออยู่เลย เนี่ยฮะตัดแบบนี้เลย ตัดแบบนี้ แต่ต้นนั้นผมไม่ตัด ผมปล่อยให้เขาแก่ตายไปเลย แล้วก็ใช้วิธี ดึงออกแบบนี้ง่าย ๆ ครับ ผมใช้วิธีนี้เลย ต้นนั้นเนี่ยเขาก็เลยออกดอกออกผลเร็วกว่าต้นนี้ เพราะว่าปัจจัยต่างๆ เนี่ย ในการปลูกของผมเนี่ย มันเหมือนกันหมดเลยนะครับผม สิ่งที่ต่างกันตรงนี้ก็คือ ผมตัดใบต้นนี้ออก อันนี้จากประสบการณ์นะครับ เพราะว่าตรงเนี้ย ผมจะชอบเอารถมาจอดแล้วเดินไปเดินมา ตอนต้นเตี้ยเนี่ยกิ่งมันเกะกะนะครับ เราก็ตัด ตรงนี้ละมั้งมันเป็นผลทำให้ ต้นไม้เนี่ย ต้นมะพร้าวเนี่ย ไม่ออกดอก หรือถ้ามองในมุมของวิทยาศาสตร์ก็คือ เขาไม่มีใบในการสังเคราะห์แสงเพียงพอทำให้ลำต้นเขาเนี่ย มันมีความสมบูรณ์ไม่เท่ากับต้นนั้นเพราะว่าต้นนี้เนี่ยผมไม่เคยตัดใบออกไว้จนมันแก่แล้วผมก็ดึงทางมะพร้าวออก ทำให้ เขามีใบสังเคราะห์แสงทำให้สารอาหารเขาเนี่ยเพียงพอต่อการเจริญเติบโตเขาเลยมีลูกออกมาดก และมีลูกเร็วแต่ต้นนี้ ผม ใช้วิธีการตัด ใบมะพร้าวเรื่อยๆทำให้เขาสังเคราะห์แสงได้น้อยทำให้อาหารที่ไปเลี้ยงในลำต้นเขาเนี่ยไม่เพียงพอจึงทำให้ลูกออกช้าผมว่าน่าจะเป็นเพราะสาเหตุนี้อ่ะนี่ผมก็สรุปเอาเองนะครับเพื่อนๆก็ไปดูเอาเป็นแนวทางแล้วกันอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงจากผม อย่างต้นนี้เนี่ย ก็ออกมาแล้วเพราะต้นนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ตัดเท่าไหร่ต้นนี้ก็เหมือนกัน ไม่ค่อยได้ตัด เขาก็เลยออก นะฮะ ถ้าตัดเมื่อไหร่แล้วตัดบ่อยๆเขาก็จะไม่ออกเหมือนต้นนั้นออกช้าทั้งที่เพื่อนๆเขาเนี่ยออกหมดแล้วที่ปลูกพร้อมกัน อันนี้ก็ดูเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ